เมื่อโลกเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไปผู้คนก็เปลี่ยนแปลงไปตามโลกและยุคสมัยนั้นๆคำถามที่สำคัญก็คือพระพุทธศาสนามีการปรับตัวสื่อสารตนเองกับโลกสมัยใหม่อย่างไรมีกระบวนการใดที่เคยสะท้อนความพยายามในการปรับตัวเรื่องการสื่อสารพระพุทธศาสนาบ้างหรือไม่จิตรกรรมฝาผนังที่วัดบรมนิวาสมีคำตอบเรื่องนี้ วัดบรมนิวาสเป็นวัดราชเล็กๆที่ผู้สร้างตั้งใจสร้างเป็นวัดกลางสวนแต่เนื่องจากว่าไปสงครามที่กรุงกัมพูชาและเสียชีวิตลงนะครับครอบครัวจึงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายต่อวชิรญาณเถระ ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่ 4 ขณะสร้างวัดอยู่ในช่วงปลายรัชกาลที่ 3 นะครับ เมื่อถวายเป็นพระอารามหลวงจึงได้รับพระราชทานชื่อว่าวัดบรมนิวาส ให้สอดคล้องกับชื่อวัดบวรนิเวศซึ่งวชิรญาณเถระประทับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่น วชิรญาณเถระตั้งใจจะให้วัดนี้เป็นวัดฝ่ายวิปัสสนาธุระก็คือวัดป่าหรือวัดอรัญญวาสีคู่กับวัดในเมืองวัดบวรนิเวศเป็นวัดขามวาสีครับ ภาพเขียนที่ปรากฏอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้ในประเทศไทยมีอยู่แค่2แห่งนะครับก็คือที่วัดบวรนิเวศกับวัดบรมนิวาสแห่งนี้เขียนเหมือนกันเขียนเรื่องเดียวกันเขียนโดยจิตรกรคนเดียวกันก็คือขรัวอินโคง น่าคิดนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 4 ท่านมีพระราชประสงค์จะสื่อสารปริศนาธรรมท่ามกลางบริบทแบบฝรั่งแบบโลกยุคใหม่นี้กับใครในเมื่อวัดบรมนิวาสแห่งนี้เป็นวัดอรัญญวาสีเป็นวัดที่เงียบสงบผู้คนไม่ได้พลุกพล่านคนที่มีโอกาสจะมาเห็นปริศนาธรรมพวกนี้ขบคิดแล้วก็ตีความออกมาน้อยมากเช่นเดียวกับวัดบวรนิเวศก็เป็นวัดเจ้า ไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าออกอย่างคึกคัก ดังนั้นน่าสนใจตรงที่ท่านตั้งใจจะสื่อสารกับใคร ถ้าเราดูบริบทนะครับ ทั้งวัดบวรนิเวศและวัดบรมนิวาสเป็นวัดธรรมยุตด้วยกันทั้งคู่ ธรรมยุติกนิกายเริ่มต้นขึ้นโดย ในหลวงรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งที่เป็นวชิรยานเถระนะครับ ต้องการปรับปรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็กิจวัตรของพระสงฆ์ให้เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน จึงมีการเติมเต็มภาพในช่องระหว่างหน้าต่าง ด้วยการแสดงกิจวัตรของพระสงฆ์ที่มีร่วมกับญาติโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับ ในขณะที่ด้านขอบของหน้าต่างนี้ก็จะมีภาพอสุภกรรมฐาน ซึ่งเป็นกิจวัตรอันยิ่งยวดอีกประการหนึ่งที่พระสงฆ์สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษาพัฒนาตนเอง เพื่อจะเข้าใจสัจธรรมอันลึกซึ้งของโลกและชีวิตได้ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจึงเข้าใจได้เลยว่าในหลวงรัชกาลที่ 4 ต้องการให้จิตรกรรมฝาผนังของวัดบวรนิเวศกับวัดบรมนิวาสเป็นมีเดียหรือเป็นสื่อในการอบรมผู้นำทางศาสนาก็คือพระสงฆ์นั่นเอง จิตรกรรมฝาผนังในวัดบรมนิวาส ซ่อนกลสำคัญอยู่ 4 กลด้วยกันนะครับ กลที่ 1 ก็คือกลตัวเลข กลที่ 2 คือกลตัวอักษร กลที่ 3 ก็คือกลเรื่องแสง และกลที่ 4 ก็คือปริศนาภาพครับ เราจะมาค่อยๆถอดรหัสดูค่ายกลกันทีละกล กลที่ 1 กลตัวเลขครับ ในโบสถ์ของวัดบรมนิวาสได้ซ่อนกลตัวเลขเอาไว้ ภาพเขียนทั้งหมดมี 12 ภาพด้วยกันครับ โดยภาพที่ 1 เริ่มต้นจากด้านซ้ายมือของพระประธานครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นภาพที่ 11 1 บวก 11 เป็น 12 12 แยกออกเป็นตัวเลข 1 กับ 2 บวกกันเป็น 3 ตรงกับภาพที่เขียนทั้งหมดคือการสื่อสารถึงพระรัตนตรัย องค์สามแห่งพระพุทธศาสนาครับ อันประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ กลที่สองกลตัวอักษรครับ ที่ผนังสกัดหรือผนังฝั่งตรงข้ามพระประธานทางเข้าเนี่ยนะครับ จะมีรูปของเทวดาและก้อนเมฆแปลอักษรเป็นตัวอักษรอริยกะ อักษรอริยกะเป็นอักษรที่ในหลวงรัชกาลที่ 4 ประดิษฐ์ขึ้นขณะที่เป็นวชิรยานเถระนะครับ คือบวชเป็นพระอยู่ เพื่อใช้ทดแทนอักษรขอมในการศึกษาพระคัมภีร์ต่างๆ อักษรที่ใช้ในภาพเขียนด้านฝั่งตรงข้ามพระประธานเป็นอักษรย่อทยครับ ย่อมาจากคำว่าทูลกระหม่อมฟ้าใหญ่ ซึ่งเป็นพระนามลำลองของท่านที่ชาววังเรียก เนื่องจากว่าท่านเป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ที่เป็นเจ้าฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นภาพปริศนาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพระประธาน จึงเล่าเรื่องความเป็นเจ้าฟ้า ของพระพุทธองค์ครับ พระองค์สูงส่งดุจแสงสว่างจากท้องฟ้า ผนังด้านนี้จึงมีภาพของพระจันทร์ที่สุกปลั่งเลยนะครับ กลที่3กลแสงครับ โบสถ์หลังนี้ใช้แสงมืดทึบสลับกับแสงสว่างในการสื่อสารภาพ เป็นการเขียนภาพแบบเรียลลิสติกนะครับ เขียนภาพแบบงานศิลปะแนวสมจริง มีลักษณะของแสงและเงา มีระยะความตื้นความลึก ตามแบบศิลปะสมัยใหม่ที่แพร่หลายเข้ามา แต่หลายสิ่งหลายอย่างก็ยังเป็นองค์ประกอบแบบไทยๆ เช่นภาพเทวดาในก้อนเมฆ เรื่องราวที่เล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลของแสงที่สำคัญก็คือการทำภาพให้มืดทึบสอดรับกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นด้านหลังพระประธานก็คือภาพของสุริยุปราคานะครับ เพื่อที่จะสื่อสารว่าเราอยู่ในโลกที่ขมุกขมอมครับ เราถูกอำพรางการมองเห็นที่แจ่มชัดด้วยกิเลสตัณหาราคะนะครับ สิ่งยั่วยุทั้งปวง เพราะฉะนั้นเมื่อดูภาพเหล่านี้เหมือนเรามองโลก เรามองเห็นไม่ชัดเจนจนกว่าเราจะมีเครื่องมือที่สำคัญ นั่นก็คือตัวปัญญา ปัญญาก่อเกิดจากการที่เราศรัทธาต่อผู้นำก็คือพระพุทธเจ้าครับ เพราะฉะนั้นภาพปริศนาธรรมต่างๆทั้งหลายเนี่ยในส่วนที่เป็นพระพุทธเจ้ากับพระธรรมมักจะหยอดแสงสว่างลงไป ในส่วนที่เป็นพระสงฆ์หรือปุถุชนทั่วไปมักจะยืนอยู่กับเงามืดนะครับ เป็นเครื่องเตือนนะครับว่าโลกมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง ธรรมะจะชำระความมืดจะขับไล่ความมืด แล้วก็นำแสงสว่างมาสู่จิตใจ มาสู่การดำเนินชีวิตมาสู่การปฏิบัติ กลที่ 4 สำคัญที่สุดก็คือกลภาพ ภาพทั้งหมดที่เขียนเหนือบานหน้าต่างขึ้นไปในพระอุโบสถของวัดบรมนิวาสเป็นภาพปริศนาธรรมที่จะอธิบายความสำคัญของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยไปเทียบกับสัญลักษณ์แห่งโลกใหม่ เดิมเราจะอยู่ในการเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าให้คนเข้าใจ ในลักษณะที่เป็นพระโพธิสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิดแล้วสั่งสมบารมีธรรม จนเมื่อมาถึงชาติภพหนึ่งก็เข้าสู่การตรัสรู้ แต่ภาพปริศนาธรรมในวัดบรมนิวาสเปลี่ยนวิธีการเปรียบเทียบพระพุทธองค์กับสัญลักษณ์ของโลกใหม่ครับ โลกใหม่ตื่นเต้นกับหมอผ่าตัด ที่ทำให้คนพ้นจากความตายได้มีชีวิตต่อไปได้ ในที่นี้จึงมีการเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าเหมือนหมอผ่าตัด เหมือนจักษุแพทย์ผู้ทำให้ตากลับมามองเห็นชัดเจน เหมือนกับกัปตันเรือ เหมือนกับผู้ชี้ทาง เหมือนอะไรอีกหลายอย่างที่โลกขณะนั้นกำลังตื่นเต้นและให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นกลภาพมีอยู่ 12 ภาพ และจะเห็นชัดถึงความแหลมคมของการสื่อสารพระพุทธศาสนาในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ดูตัวอย่างภาพที่หนึ่งกันครับ เป็นภาพที่ปมปริศนาพยายามสื่อสารว่า พระพุทธเจ้าเป็นเหมือน ศัลยแพทย์ครับ ในยุคนั้น เริ่มมีวิทยาการการแพทย์สมัยใหม่คือการผ่าตัด การผ่าตัดทำให้คนรอดชีวิตได้นั่นเป็นปาฏิหาริย์ซึ่งแต่เดิมเราถือว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้านะครับ เมื่อเปลี่ยนจากการเป็นเทวนิยมมาสู่มนุษยนิยม พระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่ตัวแทนของ เทพเทวดาไม่ใช่ตัวแทนของชนชั้นสูงที่เป็นชนชั้นกษัตริย์ออกบวชอีกต่อไปแล้วมีการเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าเป็น ศัลยแพทย์นะครับ ในภาพจะมีรายละเอียดของคนที่แต่งตัวเป็นหมอนะครับแล้วก็มีการถือเครื่องมือในการผ่าตัดนะครับก็จะช่วยให้คนเนี่ยรอดพ้นได้ในยุคนั้นการผ่าตัดเริ่มเกิดขึ้นแล้วในสยามประเทศนะครับ เหตุการณ์สำคัญในการผ่าตัดในสยามประเทศเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงของการเฉลิมฉลองวัดประยุรวงศาวาสหรือวัดรั้วเหล็กที่สร้างขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่ 3 มีการจุดพลุตะไลปืนใหญ่แล้วมันระเบิดครับทำให้พระแขนขาดไปรูปหนึ่งนะครับจนต้องไปตามหมอบรัดเลย์ซึ่งมากับคณะมิชชันนารีนะครับ นั่นเป็นการผ่าตัดครั้งแรกแล้วก็ทำให้การผ่าตัดเป็นเรื่องที่เลื่องลือไปทั้งแผ่นดินว่าโอ้โหชุบชีวิตคนเปลี่ยนชีวิตคนในภาพเราจะเห็นว่า มีเด็กอายุสักประมาณ 15-16 เนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยหมอในการถือกล่องเครื่องมือนะครับ มันตรงกับเหตุการณ์ในประเทศอังกฤษในช่วงเวลานั้นเลยครับที่เด็กๆเนี่ยอดอยากยากจนทำให้กองทัพเรืออังกฤษเนี่ย เปิดการจ้างงาน ด้วยการรับเอาเด็กอายุประมาณเท่านี้ครับมาเป็นลูกมือของแพทย์ทำหน้าที่ถือกล่องเครื่องมือแล้วก็ติดตามหมอไปช่วยรักษาคน ภาพนี้ทำให้เราเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ 4 ผู้ซึ่งกำหนดรูปแบบของการวาดภาพให้ขรัวอินโข่งวาดเนี่ย ท่านทันโลกทันเหตุการณ์ที่สำคัญ ดังนั้นการจะเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าอย่างไรให้คนยุคสมัยนั้นรู้สึกถึงความหมายความสำคัญ ก็เทียบกับสิ่งที่เขาอย่างถึงได้ ก็คือหมอผ่าตัดนี่เองครับ ภาพถัดมาที่อยากให้ดูเป็นการเปรียบเปรยพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนผู้ชี้ทางครับ เป็นภาพเหตุการณ์บุคคลยืนปราศัย แล้วก็ชี้มือชี้ไม้ให้คนที่มายืนฟังอยู่ มองไปยังดินแดนที่เรียกว่าเมืองอันเกษมครับ เมืองอันเกษมจะมีภาพอาคารหลังคาโดมอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ นักวิชาการที่มาทำงานวิจัยศึกษาจนพบว่ารูปแบบของมันคืออาคารรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาครับ และบุคคลที่แต่งตัว เหมือนชาวต่างประเทศยืนปราศัยอยู่หน้ารูปปั้นเทพีอาเทนาไนกี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเทพีแห่งปัญญา ก็คือจอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาครับ ในสมัยรัชกาลที่ 3 อเมริกาสถาปนาประเทศขึ้น แล้วก็เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับสยามประเทศ บุคคลสำคัญของสยามประเทศที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามากที่สุด ก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ท่านตั้งชื่อพระราชโอรสองค์โตว่าจอร์จวอชิงตันครับ ในหลวงรัชกาลที่ 4 ตั้งชื่อไทยให้ว่ายอดยิ่งยศ จอร์จวอชิงตันเป็นผู้ชี้ไปยังเมืองอันเกษม คือเมืองที่ผู้คนมีสิทธิเสรีภาพ แล้วก็เป็นพลังหนึ่งของการกำหนดอนาคตของเมือง การที่จะสื่อสารว่าพระพุทธองค์สำคัญอย่างไร ก็เปรียบเทียบให้คนยุคนั้นเข้าใจให้ง่ายที่สุด ก็คือพระพุทธองค์เป็นผู้ชี้ทางไปยังเมืองอันเกษม เพียงแต่ว่าเมืองอันเกษมของพระพุทธศาสนาคือแดนพระนิพพาน แดนพระนิพพานเป็นแดนแห่งความสุข เหมือนเมืองอันเกษมในทางโลกที่ผู้คนมีศักดิ์ศรีเสมอกัน มีสิทธิเสรีภาพ และมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตประเทศของตัวเองนะครับมันตัวละครที่อยู่ในภาพนี้จึงดึงเอาตัวละครที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับยุคสมัยมาเป็นผู้สื่อสารนะครับ พระพุทธองค์จึงเป็นดุจผู้ชี้ทาง ธรรมะของพระองค์คือหนทาง พระสงฆ์คือผู้นำทางในกลุ่มย่อยๆก็คือระดับนำของพลเมืองที่จะพากันไปสู่ดินแดนอันเกษมนั่นเองนะครับเราจะเห็นเลยว่านี่คือความฉลาดและความแหลมคมในการสื่อสารพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในโลกยุคใหม่ในค่านิยมใหม่ในคติแบบใหม่ครับ ภาพถัดมาที่อยากให้ชมกันเป็นปริศนาธรรมที่พยายามจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเหมือนนายสำเภา เราจะเห็นรูปกองเรือซึ่งเป็นเรือสมัยใหม่ครับเป็นเรือกลไฟ บนเรือก็จะมีธงของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ น่าสนใจว่าทำไมจึงเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับในเวลานั้นเรามีทั้งกองเรือฝรั่งเศสอังกฤษโปรตุเกสและประเทศอื่นๆมาติดต่อค้าขาย แต่ประเทศที่เป็นภัยคุกคามก็คืออังกฤษฝรั่งเศสเป็นหลัก ขณะที่เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ประกาศนโยบายชัดเจนว่าเดินเรือเพื่อค้าขายเท่านั้น ไม่มีการล่าอาณานิคมหรือดินแดนใหม่ เพราะฉะนั้น เรือที่มีธงของเนเธอร์แลนด์จึงเป็นเรือแห่งสันติภาพเป็นเรือแห่งมิตรภาพ เรือของภาพนี้หมายถึงพระธรรมครับ ผู้ควบคุมเรือคือพระพุทธเจ้า ท่านรู้การเดินเรือปรุโปร่งเหมือนรู้ว่าโลกเป็นอย่างไรชีวิตเป็นอย่างไรและจะดำเนินชีวิตในโลกนี้และโลกอื่นๆอย่างไรจึงจะเป็นการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัยปลอดทุกข์ ท่านจึงเป็นเหมือนนายเรือสำเภาเป็นผู้ควบคุมการเดินเรือ และท่านได้ทำแผนที่การเดินเรือก็คือพระธรรมคำสั่งสอนเอาไว้ให้แล้วส่วนผู้โดยสารก็คือพระสงฆ์และพระสงฆ์ก็จะนำแผนที่การเดินเรือไปบอกต่อให้แก่ผู้คนอื่นๆต่อไปอีก ในภาพนี้จะเห็นเจดีย์แบบเจดีย์มอญพม่าอยู่ด้วยนะครับ นั่นคือดินแดนที่ เรือจะพาไปส่งครับ เรียกว่าข้ามวัฏฏะสงสารหรือข้ามสังสารวัฏไปยังแดนพระนิพพานแดนบรมสุข ในหลวงรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งเป็นวชิรยานเถระท่านมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระสงฆ์มอญมากและท่านมีศรัทธาในวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดของพระสงฆ์มอญครับจึงไม่น่าแปลกใจที่ท่านยังเลือกใช้ตัวตนของคนในภูมิภาคนี้ที่จะไม่ถูกกลืนกินโดยลัทธิต่างชาติที่แพร่หลายมาจากโลกตะวันตกครับ นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบที่ทันสมัยสื่อสารให้เห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่สิ่งล้าหลังยังคงมีความหมายมีคุณค่ากับโลกยุคนั้น อีกภาพหนึ่งที่อยากให้ชมกันก็คือภาพที่อุปมาพระพุทธเจ้าเหมือนเศรษฐีแจกทรัพย์ ในสมัยนั้นมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับเมื่อมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่า วิลเลียมเวนฟอร์ดฟิตวิลเลียมครับ ได้รับมรดกมากมายแล้วก็มีที่ดินให้เช่าในไอร์แลนด์นะครับ ปรากฏว่าเศรษฐีคนนี้ ให้คนยากคนจนเช่าที่ดินในราคาถูกหรือบางทีไม่คิดค่าเช่าเลยนะครับก็ทำให้ราษฎรที่จมอยู่กับความทุกข์ที่นั่นสามารถมีที่ดินทำกิน เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เลื่องลือไปทั่วโลกครับนั่นรวมถึงการรับรู้ของสยามประเทศด้วยทำให้การเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าท่านเหมือนเศรษฐีใจบุญแจกทรัพย์ครับโดยทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าแจกไม่ใช่ที่ดินสำหรับปลูกมันสำปะหลังแต่เป็นพระธรรมที่เป็นเครื่องพาให้พ้นทุกข์เหมือนกับการมีที่ดินทำกินแล้วพาให้พ้นทุกข์ คนที่มาพึ่งการรับทรัพย์ก็คือพระสงฆ์ที่รับเอาสติปัญญาความรู้จากพระธรรมที่เป็นทรัพย์อันประเสริฐนะครับเป็นทรัพย์ที่พาให้พ้นทุกข์อย่างถาวรคือเข้าสู่แดนพระนิพพานที่เรียกว่าบรมสุขจากนั้นพระสงฆ์ก็จะแบ่งปันทรัพย์ที่ได้มาสู่อุบาสกอุบาสิกานำพากันสู่การพ้นทุกข์นะครับ อีกภาพหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับคือภาพปริศนาธรรมที่เปรียบเทียบพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนกับดอกบัวครับ เป็นดอกบัวที่ผุดขึ้นมาจากบึงแล้วก็ดอกใหญ่กว่าดอกอื่นๆมาก เป็นดอกบัวที่มีกลิ่นหอมขจรกระจายแล้วคนทั่วไปก็มายืนมองความงามของดอกบัวและสูดกลิ่นหอมของดอกบัวนั้น ทีนี้ เหตุการณ์ในสมัยนั้นมันเกิดการค้นพบบัวพันธุ์ใหม่ ชื่อว่าบัววิกตอเรียนะครับซึ่งเป็นการ อัญเชิญพระนามของควีนวิกตอเรียของอังกฤษมาตั้งชื่อดอกบัวนี้เพราะว่ามีนักพฤกษศาสตร์ของอังกฤษเนี่ยนำพันธุ์บัวมาจากทาง แอฟริกาใต้ มาเพาะในเรือนกระจก อังกฤษไม่ใช่เมืองร้อนนะครับเป็นเมืองหนาวแต่ดอกบัวเป็นพืชเมืองร้อน เขาสามารถเอาปัญญาของเขาชนะอุปสรรคก็คือธรรมชาติของดอกบัวได้จนพัฒนาดอกบัวขึ้นมาเป็นบัวขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับภาพนี้จึงเป็นภาพที่ยืนยันว่าสยามประเทศเท่าทันเหตุการณ์สำคัญของโลกอีกแล้วและสามารถนำมาเป็นอุปมาเปรียบเทียบกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยได้พระพุทธเหมือนดอกบัวนะครับพระธรรมผู้มีศีลมีธรรมจะมีกลิ่นหอมเหมือนดอกบัวขจรกระจายออกไปเป็นที่ชื่นชมของผู้คนนะครับ นอกเหนือจากภาพปริศนาธรรมซึ่งเป็นภาพสำคัญที่อยู่เหนือบานหน้าต่างทั้งหมดแล้วนะครับช่องระหว่างหน้าต่างก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าถึงกิจวัตรของพระสงฆ์ที่มีร่วมกับญาติโยมทั้งหลายนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าพุทธบริษัทขาดจากกันไม่ได้นะครับ มีทั้งการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่นำคนไปฝึกตนตามแนวทางพระธรรมคำสั่งสอนและเข้าถึงโลกอันเกษมก็คือแดนพระนิพพานหรือการหลุดพ้นหรือการรู้แจ้งทางปัญญาได้มันเริ่มต้นจากพุทธบริษัทที่ประกอบกิจทางศาสนาร่วมกันนี้เองครับ โดยสรุปแล้วจิตรกรรมฝาผนังวัดบรมนิวาสเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ยืนยันกับเราว่าสยามประเทศปรับตัวอยู่เสมอด้วยภูมิปัญญาด้วยการเท่าทันโลกสมัยใหม่ จิตรกรรมที่วาดนี้พยายามทำให้เราเห็นว่าพระรัตนตรัยมีความสำคัญไม่อ่อนล้าไปกับกาลเวลาภาพที่สำคัญที่สุดอยู่หลังพระประธานนะครับ จะมีภาพของขบวนรถไฟประตูเมืองแล้วก็อุโมงค์ที่ลอดไป นั่นคือสัญลักษณ์ของการบอกว่าเมื่อสยามประเทศต้องเคลื่อนตัวเข้าสู่ยุคใหม่ รถไฟเป็นสัญลักษณ์ของโลกยุคใหม่ในเวลานั้นลอดผ่านอุโมงค์หมายถึงผ่านกาลเวลาจากยุคหนึ่งเข้าสู่อีกยุคหนึ่งแล้วยุคสมัยใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นจะเห็นว่าการเวลาไม่สามารถทำลาย หลักการสำคัญของพระพุทธศาสนาได้เลยไม่ว่าจะมีทางเลือกศาสนาอื่นๆเข้ามาจิตรกรรมชุดนี้พยายามยืนยันกับชาวสยามว่าศาสนาพุทธยังเป็นเครื่องมืออันประเสริฐยังเป็นหนทางอันประเสริฐและประเทศของเรายังเป็นประเทศที่พร้อมจะพัฒนาตามยุคสมัยได้ คำถามที่หลายคนสงสัยว่า พุทธศาสนาพระธรรมคำสั่งสอนสืบมาจนถึงปัจจุบัน 2,000 กว่าปีได้อย่างไรก็ด้วยกระบวนการพวกนี้แหละครับ 1. พระธรรมเป็นสัจธรรมที่ไม่ขึ้นกับกาลเวลา 2. การสื่อสารพระพุทธศาสนาถูกอธิบายใหม่ๆอยู่เสมอเป็นการอธิบายแบบใหม่ที่ไม่ขาดไปจากรากฐานเดิมและทำให้คนรุ่นใหม่ๆยังคงเดินเข้าสู่ร่มของพระศาสนาและเห็นคุณค่าของชาติบ้านเมืองของตัวเองครับ